คุณเคยคิดหรือไม่ว่าเทคโนโลยี AI ที่กำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จะสามารถทำลายระบบ Bitcoin ได้หรือไม่ คำตอบของเรื่องนี้อาจทำให้หลายคนตกใจ ล่าสุด Elon Musk CEO ของ Tesla และ SpaceX ได้เปิดเผยความเห็นเกี่ยวกับความปลอดภัยของ Bitcoin อย่างชัดเจน โดยยืนยันว่าแม้ AI จะพัฒนาไปถึงขีดสุดแต่ก็ไม่มีทางฝืนกฎคณิตศาสตร์พื้นฐาน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบเข้ารหัส Bitcoin นั่นหมายความว่าโครงสร้างการป้องกันของ Bitcoin ยังคงแข็งแกร่ง และปลอดภัย ต่อการโจมตีจากเทคโนโลยีใด ๆ ในตอนนี้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือทำไม Elon Musk ถึงกล้าพูดแบบนี้ คำตอบอยู่ที่หลักการทางคณิตศาสตร์ ที่เป็นพื้นฐานของ Bitcoin เช่นการใช้ระบบ Hash 256 ซึ่งเปรียบเสมือนกล่องเซฟที่มีรหัสคณิตศาสตร์ซับซ้อนมาก จนแทบไม่สามารถถูกแตกได้แม้จะใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือ AI ที่ทรงพลังที่สุดในโลกถ้าคุณเป็นมือใหม่ ลองนึกภาพว่าคุณต้องค้นหา รหัสสลับที่มีความยาวหลายล้านหลักแต่คุณต้องค้นหาด้วยการเดาแบบสุ่ม โอกาสที่จะพบมันแทบไม่มีเลย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปการที่ Elon Musk ออกมาพูดเช่นนี้ ไม่เพียงเพื่อให้ความมั่นใจแก่ผู้ลงทุนแต่ยังสะท้อนถึงความมั่นใจในระบบบ Blockchain ที่ออกแบบมาให้ทนต่อการโจมตีแม้ ในยุคที่เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น Quantum Computing Quantum Computing กำลังเริ่มเป็นข่าวใหญ่ในวงการเทคโนโลยีอย่างไรก็ตามปัจจุบัน Bitcoin ยังไม่มีความเสี่ยง จาก AI หรือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ใดๆ ตามที่อีลอนชี้ให้เห็น แล้วคุณคิดอย่างไรกับมุมมองนี้ ถ้าคุณเชื่อมั่นในคำพูดของ Elon Musk หรือมีข้อสงสัยว่า หาก Quantum Computing พัฒนาขึ้นอีก จะสามารถเจาะระบบ Bitcoin ได้จริงหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความเห็นของคุณมา เพราะนี่คือประเด็นที่อาจนำไปสู่การถกเถียง และพัฒนาเทคโนโลยีคริปโตให้มีความปลอดภัยมากขึ้นในอนาคต